สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันพฤหัสนะครับที่ สิบห้า นะฮะเดือน กรกฎาคมนะครับวันนี้ก็มีเรื่องงามยามดีนะฮะกิจกรรมต่างๆวันนี้ที่ทำนะครับ มีเกี่ยวข้องกับเรื่องการงานฮะใครที่หวังผลเรื่องงานนะครับจะทำธุรกิจธุรกรรมเริ่มต้นสิ่งใหม่จดทะเบียนบริษัทการเริ่มต้นสั่งงานนะฮะหรือว่ารับงานพิเศษนะครับก็สามารถรับงานได้จะ เปลี่ยนราคาสินค้านะฮะมันมีนะฮะเรื่องของการเปลี่ยนราคาสินค้าถ้าจังหวะมันได้นะครับมันก็เปลี่ยนแล้วไม่มีปัญหานะฮะถ้าเปลี่ยนเลิกไม่ดีนะ มันก็จะยุ่งยากวุ่นวายนะฮะเจอตำหนิเจอถามเจอ ลูกค้าหายอะไรฮะก็มีแบบนี้นะครับแต่ว่ามันก็อยู่ที่ว่า เรา ขายแล้วก็เราเปลี่ยนแบบเป็นเป็นยังไงบ้างนะฮะไม่ใช่โอ้โหเปลี่ยนแล้วสูงปรี๊ดเลยนะฮะแล้วต้องการให้มันสำเร็จแล้วก็ให้มีคนเท่าเดิมก็คงยากหน่อยนะฮะฉะนั้นนะครับก็เรียกว่าเป็นเรื่องของการ เริ่มต้นเรื่องงาน ทำเรื่องสำคัญเรื่องงานคุย present งานเดินทาง หรือจะ ขอความช่วยเหลือนะฮะในเรื่องของการงานหรือจะคุยเรื่องสำคัญกับผู้ใหญ่หัวหน้าผู้บังคับบัญชาลูกพี่รุ่นพี่หรือว่าพี่เลี้ยงนะครับใครๆก็แล้วแต่อะไรที่เกี่ยวข้องกับงานใช้ในช่วงวันนี้ได้นะครับแล้วก็อีกประการคือเรื่องของบ้านและรถนะฮะผมก็พูดเสมอว่า ถ้าเราช่วงนี้จะติดต่อนะครับบางคนจะซื้อบ้านหรือบางคนจะเช่าบ้านนะฮะ ก็คุยวันนี้เป็นการต่อรองนะครับมันก็มีโอกาสที่เขาจะลดราคาให้นะครับบางทีจะซื้อนะครับหลังหนึ่งห้าแสนนะฮะเราจะขอต่อรองอะไรบ้างนะฮะแต่ว่าโอ้โหมันอย่าไปกดเขาเยอะนะครับ สามแสนได้ไหมอะไรเงี้ยคืออันนี้ตามสภาพมันก็ยากอยู่นะฮะเออก็ ก็ให้ไปดีสมน้ำสมเนื้อนะครับอืมก็โอกาสสำเร็จครับหรือว่าจะต่อรองเรื่องบ้านนะฮะบางทีเช่าบ้านนะครับก็มีนะฮะ เขาก็เมตตานะครับมันเป็นวันที่คนเมตตาเวลาฟังเขาเวลาได้ยินเสียงเรา จะรู้สึกว่าเออมันแบบอยากช่วยเรานะครับหรือบางทีเราอาจจะพูดในวันดังกล่าวแล้วมันน่าสนใจนะฮะฟังแล้วเขาก็อยากช่วยนะฮะเขาก็ลดราคาให้อะไรก็ตามเกี่ยวข้องกับบ้านรถที่ดินหรือดำเนินการเรื่องสำคัญสำคัญนะครับที่เกี่ยวข้องกับการงานในช่วงวันนี้นะครับงานบ้านรถรักนะครับอ่าความรักในวันนี้ถ้า ใครจะ นัดแฟนนะครับบางทีก็อย่างที่บอกว่าบางทีแบบคุยกันมานะฮะ แล้วก็อยากเจอครั้งแรกนะฮะก็สามารถใช้ฤกษ์เหล่านี้ได้นะครับหรือว่า ถ้าแฟนทะเลาะกันอยู่นะฮะทะเลาะกับแฟนอยู่นะครับแล้วจะขอคืนดีในช่วงนี้ก็ยังได้ฮะหรือว่าจะขอให้แฟนช่วยบางเรื่องขอให้แฟนซื้อ ซื้ออะไรให้หน่อยสิซื้อเสื้อผ้าซื้อกระเป๋านะฮะอยากได้รองเท้านะครับมันมีคอลเลกชันใหม่ๆเกี่ยวกับอะไรก็ว่ากันไปนะครับก็คุยนะฮะ แต่ก็ต้องสมเหตุสมผลนะฮะไม่ใช่โอ้โหมา เอาซะเต็มที่เลยนะก็เอาแบบพอดีพอดีนะฮะมันก็มีโอกาสได้ไม่ใช่ว่าต้องได้ทุกคนนะครับก็ไม่ได้ก็ได้แฟนไม่มีตังค์นะฮะหรือว่าแฟนช่วงนี้ช็อตช็อตนะฮะโอเคครับต่อมาเรื่องของเลขและสีมงคลครับมีดังนี้ฮะเลขแรกคือเลขหกนะครับเลขต่อมาเลขหนึ่งนะฮะเลขต่อมาคือเลขเจ็ดครับเลขสุดท้ายคือเลขเก้าฮะเลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลขศูนย์นะฮะสีที่ถูกโฉลกครับมีนะฮะสีแรกคือสีแดงฮะสีต่อมาคือสีน้ำเงินนะฮะ สีต่อมาคือสีชมพูครับสีสุดท้ายคือสีขาวฮะสีที่เลี่ยงวันนี้คือสีเทานะครับแล้วก็วันแล้วก็ ซ้ายขวาพยากรณ์ครับวันนี้เลือกฝั่ง ซ้ายนะครับฝั่งซ้ายล็อกซ้ายด้านซ้ายซ้ายซ้ายไว้นะครับประมาณนี้นะฮะอะไรที่ ต้องเลือกนะครับก็ใช้แบบนี้นะครับโอเคนะ แล้วก็นะครับเนี่ย คน เออแปลกนะคนจะเขียนมาเล่าความฝันนะให้ผมฟังเยอะนะครับ ผมก็ตอบบ้างนะฮะบางคนก็ไม่ได้ตอบครับบางคนไม่ได้อ่านด้วยนะฮะต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้ ตอบทุกท่านด้วยนะฮะแล้วก็ไม่ได้อ่านแบบครบนะครับ แล้วก็จะมีแบบเขียนมาแบบงอนๆก็มีนะฮะเพราะว่าแหมเขียนมาตั้งหลายรอบแล้วนะครับ ทำไมไม่อ่านเลยนะฮะ ใช้หรือเปล่านะฮะเมสเสจนี้เพจนี้อะไรเงี้ยก็ใช้อยู่นะฮะแต่ว่าแบบนานๆใช้นะฮะฉะนั้นก็ต้องขออนุญาตว่าแบบ คงตอบไม่ทันแล้วก็ตอบไม่ได้แล้วก็บางทีอย่างที่บอกว่าข้อมูลมันเยอะนะครับมันจะดันให้ ให้เมสเสจนะฮะแต่ละท่านมันเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับเพราะนั้นผมก็วันหนึ่งเข้ามาสักห้านาทีนะฮะจริงๆนะวันหนึ่งเข้าได้ห้านาทีเองนะครับในใน Messenger นะครับใน Inbox นะครับ อย่างนั้นก็เลยตอบได้ห้านาทีนะฮะ และพอห้านาทีท่านใหม่ก็เข้ามาฮะแล้วก็ดันดันดันนะฮะนะฮะโอเคนะครับ นะ ช่วงนี้เห็นถามความฝันกันเยอะนะครับมีฝันแบบหนึ่งที่คนฝันถือว่าเป็นสถิติเหมือนกันนะฮะฝันบ่อยนะครับคือฝันเห็นงูนะครับ แล้วก็จะมีเพื่อนๆเคยฝันเห็นงูไหม ฝันเห็นแบบไงบ้างฮะ เขาบอกว่าถ้าฝันเห็นแล้วรู้สึกแบบดีนะฝันงูรัดนะฮะ แล้วก็ไม่ได้แบบรัดจนแบบโอ้โห แบบตัวแตกเลยนะฮะไม่ฮะคือรัดเฉยๆได้ปุ๊บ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 อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ หรือว่าฝันเห็นเฉยๆนะฮะถ้าฝันแล้วเราไม่ได้แบบโกรธเกลียดกลัวนะฮะเขาเรียกว่าฝันเห็น งูก็มีโอกาสจะเจอหรือมีคนมาจีบนะครับบางคนบอกได้คู่นะฮะมันไม่ถึงก็ได้คู่ครับมันก็ต้องมีเรื่องราวสตอรี่ ที่คบหาหรือว่าเจอกันก่อนนะฮะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นการมีคนมาจีบนะหรือว่าไปจีบใครเขานะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องของคนเข้ามาชอบหรือแอบชอบนะฮะก็เปิดตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือบางทีก็ เปิดตัวแล้วก็เริ่มรุกนะฮะนี่ก็ได้นะครับนี่ถ้าฝันเห็นงูนะฮะแต่ว่าถ้าฝันแบบเห็นแบบเลวร้ายนะฮะ ฝันว่าเราฆ่าเขาฆ่านะครับตัดงูฉับๆๆนะฮะฝันกี่ทีก็เอามีดสับทุกทีนะฮะ ก็นะก็เรียกว่ามีคนเข้ามาแต่เราปฏิเสธนะครับแต่ว่าจะมีเรื่องรายละเอียดแบบเล็กน้อยหรือว่าละเอียดแบบ ค่อนข้างจะละเอียดนะครับลองเข้าไปดูฮะผมก็ไว้ในลิงก์นะครับนะฮะฝันตีความฝันเห็นงูครับแบบแบบเจาะลึกกันนะฮะเพราะว่าทำมานานและคลิปนี้นะครับแต่ก็ยังมีคนฝันแล้วก็เล่าเรื่องงูนะครับเยอะมากครับหน้าฝนนี่งูออกมามั้งฮะเพราะฉะนั้นคนจะเห็นงูกันบ่อยนะฮะช่วงนี้ก็เลยฝันเห็นงูนะฮะงูสีขาวงูสีดำงูสีแดงงูสีรุ้งเออมาเล่าให้หมดเลยฮะงูเข้าบ้านงูรัดตัวฮะแล้วก็ ฉีกปากงูก็มีนะฮะเห็นงูก็ มือล้วงแล้วก็ฉีกแขวะนะครับขาดสองท่อนเลยนะฮะอันนี้แบบคือมีคนเข้ามาแต่ว่าไม่เอาแล้วแบบไม่ชอบเลยนะฮะแบบนี้ก็มีนะเออลักษณะแบบนี้นะฮะถ้าเห็นงูแล้วจะจัดการงูอย่างเดียวนะครับ ก็จะ ถือว่ามีคนเข้ามาแต่ไม่ไม่เอานะฮะประมาณนะครับโอเคเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้นะครับแล้วก็นะครับในช่วงนี้ ก็ฟ้าฝนนะฮะก็ต้องระมัดระวังหน่อยครับช่วงนี้ดวงเมืองนะครับเป็นช่วงที่ดาวที่เกี่ยวพันกับเรื่องของหนี้สินเนี่ยจะเริ่มเข้ามาฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องของหนี้สินเรื่องเงินทองนะครับใครที่มีหนี้สินแล้วก็ดาวที่บอกว่าดาวพระจันทร์กับดาวพระเสาร์นะฮะพอเจอกันมันก็จะมีความลับเปิดเผยนะครับผมก็เตือนไว้ว่ามันก็ยังดาวดวงนี้ก็ยังอยู่นะฉะนั้นก็ระวังเรื่องของความลับนะครับใครที่มีความลับ อะไรที่แบบซ่อนไว้นะฮะระวังถูกเปิดนะครับช่วงนี้ถูกเปิดโปงเปิดเผยนะครับมันไม่ใช่แค่ความลับส่วนตัวนะฮะบางทีบ้านเมืองนะฮะ เราอาจจะเห็นนะครับในช่วงนี้ ใครที่แบบไปทำอะไรไม่ถูกไม่ควรมานะครับอยู่ๆความแตกอยู่ๆโป๊ะแตกนะฮะ ใครที่แบบถูกแฉอะไรนะฮะแฉแบบถูกต้องหรือแฉแบบ ถูกเล่นงานอะไรก็ตามนะครับเนี่ยมันจะมีให้สังเกตดีๆฮะช่วงนี้ด้วยนะครับเนี่ยก็จะมีนะครับแล้วยิ่งสัปดาห์นี้มันจะแบบเข้มข้นหน่อยนะฮะใน สองสาม วันนะครับมีเรื่องที่ถูก เปิดโปงนะครับใครทำไม่ถูกไม่ควรถูกเปิดโปงนะหรือว่าเรื่องใหญ่ๆเรื่องที่ฟังแล้วฮือฮานะฮะ หรือว่าความลับส่วนตัวของคนดังนะครับอยู่ๆก็ถูกเปิดออกมานะครับนี่มันก็จะมีเรื่องราวแบบนี้นะฮะอันนี้คือในวงสื่อนะฮะแต่ถ้าในวง ส่วนตัวของแต่ละท่านเองก็ต้องระวังความลับเปิดเผยนะฮะคุยอะไรกับแฟนช่วงนี้เขาก็ หลุดระวังหลุดนะฮะหลุดไปมีนอกมีในมีอะไรซิกแซกนะครับคุยไปคุยมาหลุดอะไรบางอย่างไปแล้วแฟนจับทางได้หรือจับผิดได้นะฮะก็ต้องระวังนะครับ มันมีสมัยก่อนนะฮะคนที่เขาเรียนโหราศาสตร์นะฮะเขาเจอดาวแบบนี้ครับเขาจะรอถ้าจะซักไซไล่เรียงแฟนเขาก็จะรอให้ดาวมันทำมุมแบบอย่างเงี้ยฮะสองสามวันนี้นะครับแล้วเขาก็จะไปคุยกับแฟน แล้วเขาก็จะไปหลอกถาม วันนี้ไปไหนมาแล้วไปที่เดียวที่เดียวกับสัปดาห์นู้นหรือเปล่าสัปดาห์นู้นไปไหนมานะจำไม่ได้แล้วอ่าออกไปกับเพื่อนอ่าเพื่อนเพื่อนชื่ออะไรนะนี่คือแบบถามไปเรื่อยนะฮะแต่ คนที่ ถูกซักถามนะฮะมันมีโอกาสหลุดนะครับเนี่ยฮะก็เลยบอกว่าเออใช้ให้เกิดประโยชน์ในเรื่องต่างๆนะฮะมันก็เราก็ได้รับรู้เรื่องที่ถูกต้องนะครับแต่ใช้ในเรื่องของการจับผิดมันก็มันก็ได้จับแล้วก็รู้ความจริงนะฮะแต่ว่ามันจะยังไงต่ออีกเรื่องนึงนะครับนี่ฮะก็เรียกว่าใช้ดวงให้เกิดประโยชน์หรือว่าให้เกิดอะไรแก่ประโยชน์แก่ตนเองหรือประโยชน์แก่ครอบครัวนะครับหรือประโยชน์แต่บ้านเมืองนะครับก็ลองนำไปพิจารณาแต่ละเรื่องนะครับแต่ว่าเนี่ยช่วงนี้คุณจะตามเรื่องตามงานตามข่าวตามหนังสือตามเอกสารตามเอ่ออะไรก็ตามนะที่คุณแบบทำหนังสือไว้หรือว่ากำลังรอคอยข่าวใดก็ตามคุณช่วงนี้คุณตามข่าวทุกเรื่องทุกเรื่องนะครับมีบทสรุปมีผลต่างๆเข้ามาในช่วงนี้ด้วยนะฮะโอเคนะครับถามลูกน้องทำงานถึงไหนแล้วนะฮะเดี๋ยวความจริงมันจะออกมานะครับนี่ฮะเอาใช้เกิดประโยชน์ได้นะครับโอเคฮะก็ขอบคุณนะฮะขอบคุณซุปเปอร์แตงทุกๆวันครับขอบคุณเพื่อนขอบคุณที่ ได้เข้ามาเจอกันนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามา มาเป็นสมาชิกนะครับก็ดีใจที่ได้เจอกันเสมอนะครับอยู่กันยาวๆนะเดี๋ยวผมมีคลิปอะไรที่แบบพิเศษพิเศษให้นะฮะโอเคครับไปเลยครับโชคดีครับดูดวงสิบสองราศีฮะชาวราศีเมษครับราศีพฤษภราศีเมถุนฮะเริ่มที่ราศีเมษครับวันนี้ราศีเมษครับดาวพระจันทร์นะฮะเขาโคจรย้ายนะครับแล้วพอย้ายนะครับมันก็จะ เกิดปัญหานะฮะในรอบนี้พอดาวพระจันทร์ย้ายไปอยู่ตำแหน่งวินาศนะครับสิ่งแรกครับระวังเรื่องของปัญหาปุบปับฉับพลันนะครับที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ เขาว่าปุบปับฉับพลันนะครับมันเป็นได้สองแบบนะครับคือเรื่องแรกคือเรื่องของงานนะฮะอยู่มีงานปุบปับฉับพลันนะฮะที่เข้ามาหรือปัญหาด่วนแทรกเข้ามาเพราะว่าช่วงวันนี้เตรียมอารมณ์นิดนึงว่า อาจจะเกิดปัญหานะครับอะไรที่เราไม่เข้าใจหรือ ไม่สบายใจนะฮะเข้ามาแทรกด่วนเข้ามาต้องรีบแก้นะครับปัญหาเรื่องของคนปัญหาเรื่องงานนะครับอันนี้คือเตรียมความพร้อมเตรียมอารมณ์นิดนึงว่าถ้ามันมีอะไรที่มันนอกเหนือจากที่คาดคิดนะฮะก็ค่อยๆแก้ไปนะครับแล้วก็อย่าเพิ่ง อารมณ์เสียนะฮะพยายามตั้งอารมณ์นิดนึงมาหนักแน่นนิดนึงนะฮะแปลว่าปัญหาเรื่องงานก็มีโอกาสเกิดสูงนะครับในช่วงวันนี้ ที่มันไม่ได้ตาม ที่เราคาดการไว้นะครับเรื่องที่สอง มันมีปัญหาเรื่องครอบครัวนะครับครอบครัวหรือบ้าน มีบางอย่างที่มันไม่ค่อยชอบชอบมาพากลนะครับ ฉะนั้นช่วงนี้ถ้าจะจัดการเรื่องบ้านเรื่องครอบครัวพยายามโฟกัสนะฮะในเรื่องคนนิดนึงนะครับเพราะว่าช่วงนี้คุณอาจจะต้องมองสองหน้านะครับข้างหน้าก็คืองานข้างหลังก็ครอบครัวคุณต้องรักษาสมดุลบางทีก็รักษาไม่ได้นะเพียงแต่ว่าให้รู้ก่อนว่าเออถ้ามีปัญหาบางอย่างค่อยๆแก้ไปนะฮะหรือถ้าได้กลิ่นของปัญหาเหมือนกลิ่นควันไฟจากห้องไหนมานะครับ ก็ตามเข้าไปดูแล้วก็ค่อยๆ แก้แล้วก็ค่อยๆดับ ปัญหานะครับโดยไวนะโอเคนะครับ ก็ดูมันก็จะเหนื่อยเยอะหน่อยแหละนะเพราะว่า มันต้องรับบทหลายเรื่องนะครับหน้าบ้านหลังบ้านนะฮะเอาจริงๆเหนื่อยจริงนะฮะเป็นห่วงเลย ต่อมาเรื่องของเงินทองนะครับอ่าโอเค ถึงแม้ว่าปัญหาต่างๆมันยุ่งวุ่นวายคาราคาซังคาใจนะครับมันก็ยังมีสัญญาดีๆหรือข่าวดีๆเรื่องของ ของครอบครัวนะครับหรือของการเงินด้วยนะฮะที่พอจะสัมพันธ์พอจะช่วยเหลือได้นะครับบางคนอาจจะจำเป็นต้องใช้เงินในเรื่องของครอบครัวหรือต้องหมุนเงินโอเคหมุนได้บางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องของการจำเป็นต้องซื้อของสำคัญ ก็ได้ซื้อของที่อยากได้หรือว่าพอจะแก้ปัญหาเรื่องเงินทองในเรื่องต่างๆนานาได้สำเร็จนะครับจังหวะดาวมันยังดีในเรื่องของ เงินหรือแก้ปัญหาเรื่องเงิน หรือรายรับพิเศษเข้ามา หรือบางทีได้ซื้อของที่ถูกใจหรือซื้อของที่ได้ แบบราคาพอจะสู้ได้นะครับหรือว่าพอจะหมุนเงินได้นะครับแสดงว่าอย่างน้อย มันก็มีเรื่องดีๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินเงินทองในช่วงนี้บ้างนะครับโอเคต่อมาเรื่องของความรักนะฮะ ช่วงนี้คนที่โสดนะครับ มันเป็นช่วงที่มี จะเรียกว่าระวังนิดนึงนะครับจะมีคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามานะฮะหรือว่าจะจีบใครอยู่ ช่วงนี้จะมีปัญหาฉะนั้น คุยทั่วไปได้แต่อย่าเซ้าซี้หรือว่าคุยทั่วไปได้แต่อย่าไปหึงหวงนะฮะหรือคุยทั่วไปได้แต่อย่าเพิ่งไปคาดการณ์หรือคาดหวังโอเคนะครับคุยทั่วๆไปนะฮะส่วนคนที่ไม่คุยแฟนแล้วนะฮะ ดาวความรักระยะนี้ มีดวงเด่นนะครับ พอจะคาดหวังให้แฟนช่วยหรือคนที่รักนะครับ บางที มันมีประเภทแบบว่าแฟนขอให้เราช่วยเราก็ยังสามารถช่วยเหลือเขาได้นะครับผมพูดเสมอว่าคนราศีเมษเนี่ย ไม่ใช่เป็นราศีที่รอให้ใครช่วย เป็นราศีที่ช่วยตัวเองและแถมมีกำลังในการช่วยเหลือแฟน ทางตรงทางอ้อม ก็จะพยายามทำถึงที่สุดนะครับนี่คือเป็นเสน่ห์ของราศีเมษคือพยายามทำช่วยเหลือตัวเองด้วยแล้วก็ ถ้าพอมีกำลังนะครับก็จะช่วยเหลือแฟนหรือคนที่รักด้วยนะครับ ถือว่าเป็นราศีที่ มีจุดเด่นมากๆนะครับถ้าใครที่เป็นคู่เป็นแฟนนะครับเอาอกเอาใจใส่ตามกำลังดีมากนะครับต่อมาสุขภาพร่างกายนะฮะช่วงนี้ระวังเรื่องของ ท้องผูกท้องเสียครับวันนี้ผมจะพูดบ่อยเพราะอาหารจะทำให้ป่วยนะครับอีกข้อนึงคือเรียกว่านอนพักผ่อนไม่พอนะฮะหรือความเครียดแฝงครับฉะนั้น save save ร่างกายนะครับต่อมาที่วัยสวนะฮะช่วงนี้เหนื่อยง่ายระวังความดันไมเกรนแล้วก็ปวดมือเนื้อไม่ตัวครับร่างกายช่วงนี้ใช้ร่างกายเยอะกว่าปกตินะครับก็ต้องพักผ่อนให้เต็มที่มากขึ้นเนาะโอเคนะฮะ ต่อมาครับชาวราศี พฤษภครับ ในช่วงนี้ มุมดาวเกี่ยวข้องกับภารกิจนะครับหน้าที่การงานนะฮะ มันมี ดาวนะฮะพระเสาร์คือดาวแห่งภาระหน้าที่ความรับผิดชอบนะครับ เติมเข้ามาอยู่ในตำแหน่ง การงานนะครับแปลว่าช่วงนี้ มีดวงภารกิจที่ยังต่อเนื่องนะฮะคือมีอะไรทำได้ต่อเนื่องทั้งวันนะครับฉะนั้นช่วงนี้จริงๆเป็นจังหวะที่ดีนะฮะของคนราศีพฤษภเพราะว่า วันนี้ดาวพระจันทร์เขาย้ายไปกระตุ้นตำแหน่งโชคลาภนะฮะ แล้วก็สำคัญคือ ช่วงนี้มีโอกาสได้โชคฟลุกๆนะฮะหรือว่าเคลียร์ปัญหาต่างๆนานาได้สำคัญคือช่วงนี้ดาวพระจันทร์สำคัญกับดาวราหูนะฮะดาวคู่นี้ก็เรียกดาวคู่หนี้สินนะครับ ฉะนั้นช่วงนี้ก็มีได้สองแบบคือถ้าจะเป็นต้อง ชำระหนี้สินหรือจะเป็นต้องใช้เงินนะครับในการหมุนเงินในการชำระเรื่องของหนี้ต่างๆก็โอเคสำเร็จครับอย่างที่สองคือถ้าจะเป็นต้องใช้ หรือจะเป็นต้องใช้เงินหรือจะไปกู้ยืมนะครับในช่วง สองสาม วันนี้นะครับมีเกณฑ์สำเร็จครับแปลว่าอย่างน้อยก็มีข่าวดีๆเรื่องของหนี้สินนะครับในการรับหรือใช้นะฮะแล้วก็ประการต่อมาครับดวง ให้ระวังอย่างนะครับในเรื่องของงานนะฮะคือมันมีงานด่วนปุบปับฉับพลันเข้ามา เราก็ต้อง รีบเคลียร์ปัญหาด่วนนะครับอะไรที่มันคาราคาซังคาใจอะไรที่มันยุ่งวุ่นวายหรือว่ามีความเครียดเรื่องของงานนะครับ ให้รู้ว่าอย่างน้อยเราเองเนี่ยครับจะเคลียร์ทุกปัญหาด้วยตัวเองได้แต่ว่าใช้เวลา ในการเคลียร์หรือแก้ปัญหาพอสมควรนะครับก็ต้องเตือนนิดนึงว่าช่วงนี้พยายาม จะหาคนมาช่วยก็ได้ หรือรีบจบกับปัญหาให้ไวนะครับระยะนี้หลายอย่างมันบีบนะฮะ ทั้ง เวลาการทำงานนะครับทั้งปัญหาเรื่องของการเงินหรือหนี้สินนะฮะทั้งเรื่องของอนาคตข้างหน้าครับที่เรากำลังวางแผนหรือปูทางอะไรบางอย่างอยู่ครับมันอุปสรรคนะครับแสดงว่าไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับเพียงแต่ว่า มันก็เป็นจังหวะที่เราต้องพยายามคิดแล้วก็แก้ปัญหาแล้วก็รีบเคลียร์ปัญหาต่างๆแล้วก็รีบที่จะวางแผนระยะยาวในอนาคตด้วยนะครับงั้นช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ดีนะฮะ มันเป็นจุดเปลี่ยนเหมือนกันของคนราศีพฤษภที่ กำลังจะคิดหรือต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญนะครับในเวลาจากนี้ไป ถ้ามองเรื่องงานผมไม่ค่อยห่วงนะครับเดี๋ยวมองในระยะต่อมามันอาจจะมีภารกิจบางอย่างที่เพิ่มเข้ามาอีกนะครับคุณจะต้องแบกรับภาระความรับผิดชอบเพิ่มขึ้นนะครับในอนาคตจากนี้ไปนะครับจะเริ่มต้นอาจจะเป็นช่วงเดือนหน้าแต่อย่างน้อยให้รู้ช่วงนี้คุณรีบเคลียร์ปัญหาต่างๆให้เสร็จได้ไวนะฮะแปลว่าเงินงานนะครับยังผ่านได้หมุนเงินได้ก็โอเคนะครับแล้วก็เรื่องของความรักนะฮะดวงแฟนตอนนี้ครับโคจรโดดเด่นฮะคือโคจรทับเราอยู่นะครับอยู่คู่กับดาวพฤหัส แฟนหรือคนที่เราชอบนะครับยังพอช่วยเหลือบางเรื่องเราได้แต่บอกว่าบางเรื่องเพราะว่า ช่วงนี้ดาวคู่ครองคนรักของเราคือดาวอังคารโคจรเป็นประและราชาโชคนะครับหมายถึงเขาก็ราชาโชคการช่วยเหลือ ฉะนั้นเขาก็ช่วยเหลือแต่ว่าเป็นประคือช่วยเหลือตามกำลังนะครับฉะนั้นถ้าดูในระยะนี้ยังพอพึ่งพาอาศัยบางเรื่องได้นะฮะแต่ว่าคงไม่ได้แบบทุกเรื่องเลยนะครับก็ยังดีหน่อยนะฮะถ้าไม่มีแฟนก็เป็นเพื่อนสนิทนะครับต่อมาเรื่องของสุขภาพร่างกายความดันไมเกรนแล้วก็ระวังปวดมือเนื้อไม่ตัวครับท่านี้ดอยสวนะครับช่วงนี้ระวังปวดหลังคอบ่าไหล่แล้วก็ระวังเรื่องของระบบทางเดินหายใจมีปัญหานะครับ save save ร่างกายให้ดีฮะ ต่อมาครับชาวราศีเมถุนนะครับกิจกรรมภารกิจต่างๆชาวราศีเมถุนวันนี้เป็นวันที่ดีถ้าใครที่มีเรื่องทุกข์ร้อนกังวลนะฮะหรือว่ามีเหนื่อยอกเหนื่อยใจหรือมีอะไรที่แบบ เครียดนะครับมันยังมีตัวช่วย มีวิธีแก้มีทางออกการแก้ปัญหาต่างๆยังเป็นไปได้ดีครับให้สบายใจในเรื่องของคนสบายใจในเรื่องของการงานหรือภารกิจที่ทำนะครับมีดวง ผลงานดี จัดการเรื่องสำคัญสำคัญสำเร็จแต่ต้องระวังนิดนึงนะฮะมันมีปัญหาปุบปับฉับพลัน เข้ามาให้ต้องแก้เป็นระยะปัญหาบางปัญหาอยู่ๆก็เข้ามานะครับ บางทีอาจจะมี ปัญหาที่เราไม่คาดคิดนะฮะ โผล่เข้ามาด้วยนะครับก็ทำให้เรากังวลนิดนึงนะฮะคือทำทำอยู่แล้วไปมีปัญหาด่วน ต้องวางงาน แล้วก็ไปเคลียร์ไปแก้หรือทำทำอยู่นะฮะอยู่ๆก็ ต้องทำงานร่วมกับคนอื่นบางทีอาจจะมีใครแบบวานให้เราช่วยเหลือนะฮะแล้วก็ต้องไปทำงานร่วมกับเขานะครับแปลว่าช่วงนี้ราศีเมถุนนะครับงานมี การพลิกไปพลิกมาหรืออาจจะไม่ค่อยได้ดังใจที่เราต้องการแต่ผลลัพธ์หรือว่าสิ่งที่เราทำถือว่าน่าพอใจนะครับถึงแม้ปัญหา อะไรที่แต่ละคนมันก็มีความด่วนแตกต่างกันเนาะบางคนทำงานอยู่บ้านนะครับมันก็ไม่ได้มีใครเข้ามายุ่งวุ่นวายเราแต่กลายเป็นปัญหาเรื่องงานยุ่งวุ่นวายแทนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแสดงว่าสรุปนะครับข้อหนึ่งที่สังเกตได้คือวันนี้อาจจะไม่ค่อยราบรื่นนะครับเรื่องงานหรือภารกิจที่ทำแต่ การแก้เกมแก้ปัญหาสามารถแก้ได้จะเอาตัวเองเข้าไปแก้หรือว่าจะวานให้ใครช่วยก็สำเร็จนะครับจังหวะดาวชุดนี้ครับมุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองหมุนได้ข่าวดีเรื่องเงินนะครับพอจะลุ้นเรื่องเงิน หนี้สินชำระได้พอจะมีเงินหมุนในการซื้อของสำคัญให้กับตัวเองหรือซื้อของให้คนที่รักนะฮะหรือมีไอเดียในการที่จะลองทดสอบหารายได้ทางอื่นนะครับแต่ช่วงนี้ต้องบอกว่ามันจะตึงๆมันอาจจะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่อย่างน้อยก็มีรายรับที่เข้ามาทันเวลาเสมอนะครับการต่อมาเรื่องของความรักนะฮะระยะนี้คนที่โสดนี่ดวงเด่นนะฮะ โสดเวลาคุยกับใครเขาก็รู้สึกดีหรือว่าพึงพอใจหรือชอบเรานะฮะมันก็มีโอกาสที่จะสานความสัมพันธ์ต่อเนื่อง กับคนที่เราชอบได้จังหวะดาวคนที่มีคู่แฟนช่วงนี้ดาวความรักก็เด่นนะครับ พอจะพึ่งพาอาศัยไหว้วานหรือช่วยบางอย่างนะครับถือว่าพอจะให้ช่วยในเรื่องที่เราจำเป็นต้องให้ช่วยนะฮะดวงเขาเสริมดวงเราแปลว่าช่วงนี้ มีอะไรก็ปรึกษาหรือเขาได้นะฮะถ้ามีแฟนก็เป็นเพื่อนสนิทได้นะครับส่วนต้องบอกว่าสุขภาพร่างกายนะครับช่วงนี้ระวังความดันไมเกรนและกรดไหลย้อนนะครับท่านในวัยสวฮะระวังเรื่องของปวดหัวปวดหลังคอบ่าไหล่มันก็ออฟฟิศซินโดรมนะครับคือนั่งนานจะมีความเครียดแฝงช่วงนี้ต้องพยายามปรับร่างกายนิดนึงนะฮะแต่โดยรวมไม่ได้มีปัญหาที่น่ากังวลครับใครที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง ช่วงนี้ ยังพอ ช่วยเหลือหรือวานให้ช่วยบางอย่างได้แต่ถ้ามีความเครียดกังวลเกี่ยวกับลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงเดี๋ยวมีทางออกนะครับแก้ได้นะฮะเดี๋ยวก็เคลียร์ปัญหาได้เองนะครับแต่พยายามแก้ไปเนาะโอเคฮะต่อมาครับดู บทสรุปครับ ชาวราศีเมษครับเสน่ห์เมษเสื้อผ้าช่วงนี้เน้นสีเข้มๆนะครับโหงวเฮ้งเด่นใบหน้าวันนี้แต่งหน้าแนวเข้มๆนะฮะหรือให้แนวอบอุ่นก็ได้ฮะร่างกายกลิ่นหอมนะครับกิจกรรมภารกิจต่างๆครับวันนี้เป็นวันที่ดีนะฮะถ้าใครที่มีเรื่องทุกข์ร้อนกังวลไม่สบายใจ มีเรื่อง เครียดหรือกังวลสิ่งใดก็ตามนะครับซึ่งมันมีปัญหาระวังเรื่องครอบครัวนะฮะแล้วก็ปัญหาปุบปับฉับพลันที่ต้องรีบแก้รีบเคลียร์นะครับแต่ก็ดีคือเราก็สามารถจะแก้เป็นเรื่องๆไปได้ วันนี้จะใช้ ไอเดียสมองและการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเยอะเป็นพิเศษนะครับหน้างานจะมีปัญหา แสดงว่าอยู่ๆมันมี อะไรที่มันเป็นปัญหาที่ไม่คาดคิดอยู่ๆก็โผล่มานะครับก็ใจเย็นๆแล้วกันนะฮะแล้วก็ค่อยๆแก้ไปทีเรื่องสุดท้ายแก้ได้ครับมันไม่มีอะไรเสียหายแบบหนักหน่วงนักนะฮะแต่ว่ามันมีบางอย่างที่ มันโผล่เข้ามาเป็นปัญหาแบบปุบปับฉับพลันนะครับก็ดูแลนิดนึงนะฮะแล้วคอยจับสังเกตดีๆนะครับแล้วอย่าตื่นตระหนกตกใจนะฮะโอเคนะครับต่อมาครับชาวราศีพฤษภครับเสน่ห์นะครับเสื้อผ้าช่วงนี้เน้นทูโทนสองสีฮะโหงวเฮ้งเด่นใบหน้าวันนี้ใบหน้าสะอาดสว่างสบายตาครับกิจกรรมภารกิจต่างๆวันนี้เป็นวันที่เด่นถ้าใครที่มีเรื่องทุกข์ร้อนกังวลไม่สบายใจนะครับหรือมีอะไรที่น่าอกหนักใจนะฮะมันจะมีตัวช่วยเข้ามาทันเวลา จังหวะดาวเด่นเรื่องของการเจรจาติดต่อต่อรองนะครับเพราะว่าดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์ยังโคจรร่วมสัมพันธ์กันนะครับช่วงนี้มีการเดินทางมีการไหว้วานใครให้ช่วยมีคำสั่งหรือว่าต้องทำงานเกี่ยวกับการเดินทางหรือต้องพบปะผู้คนมากหน้าหลายตานะครับหรือบางทีเป็นช่วงที่ เรากำลังคึกคักนะฮะ ในการทำอะไรได้หลากหลายอย่างในวันเดียวกันนะครับฉะนั้นวันนี้รีบเร่งในสิ่งที่เราอยากทำให้เสร็จโดยไวครับมีเกณฑ์สำเร็จแน่นอนนะครับก็เหนื่อยๆเยอะหน่อยเพราะดาวอังคารโคจรทับแต่ว่าเหมือนการเหนื่อยแล้วก็คุ้มค่านะครับช่วงนี้ safe safe เรื่องของค่าใช้จ่ายนิดนึงนะฮะเพราะค่าใช้จ่ายต่างๆมันเริ่มไหลเวียนเพิ่มขึ้นนะครับโอเคนะครับต่อมาครับชาวราศี เมถุนห้าเสน่ห์เมถุนเสื้อผ้านะครับช่วงนี้เน้นสีเข้มๆนะฮะของให้เด่นใบหน้าวันนี้ต้องเข้มๆเหมือนกันนะครับแล้วก็ เรียกว่ากิจกรรมต่างๆร่างกายกลิ่นหอมนะครับกิจกรรมต่างๆ ช่วงนี้ดาวประจำตัวของเราโคจรอยู่ตำแหน่งเงินทองนะครับไม่ใช่ว่าต้องได้เงินอย่างเดียวนะครับบางทีเป็นการใช้จ่ายคุ้มค่าก็ได้ ระยะนี้ปัญหาปุบปับฉับพลันปัญหาที่คาดไม่ถึงอยู่ๆก็โผล่เข้ามาการเคลียร์การจัดการเรื่องยากๆมันง่ายขึ้นมีดาวที่เกี่ยวข้องกับดาวพระจันทร์ที่โคจรอยู่ตำแหน่งงานนะครับ วันสองวันนี้จะเกิดแรงกระเพื่อมคือมีคำสั่งใหม่ๆเรื่องงาน มีปัญหาปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นแต่ก็เคลียร์แก้ปัญหาได้ช่วงนี้ระวังนิดนึงคือจะเจองานที่คนอื่นทำไม่ได้แต่เราต้องทำนะครับ ดาวพระจันทร์ราหูนะฮะคู่สมพลอยู่ตำแหน่งการงาน มันหมายถึงบางทีอาจจะต้องเอางานคนอื่นมาทำนะเอาปัญหาคนอื่นมาแก้หรือว่ามีเรื่องเดือดร้อนที่เราต้องไปช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหานะครับโอเคนะฮะหรือบางทีต้องบอกว่าช่วงนี้ถ้าคิดอะไรไม่ออกฮะลองดู คนที่เขาทำสำเร็จมาก่อนนะครับในเรื่องต่างๆเขาแก้อย่างไรเราใช้วิธีนั้นได้นะครับโอเคนะฮะจบครับขอบคุณที่ตามนะครับท่านที่ฟังช่วงกลางคืนขอให้นอนหลับอย่างมีความสุขนะฮะ ท่านที่ฟังวันรุ่งขึ้นนะฮะขอให้คิดอ่านประการใดให้สำเร็จครับมีกำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์ ที่สู้กับทุกอุปสรรคได้นะฮะแล้วก็มีความเข้มแข็งอดทนมากยิ่งขึ้นครับเป็นกำลังใจนะครับลุยสู้กันต่อสวัสดีครับ